สวัสดีนะครับผม วันนี้มาหาสุทนนะครับ
ครับ
ว่าไงสุทนวันนี้
อ๋อนี่ก็
ไปปี้มาหรือยัง
โอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่ก็เร่งทำวินส่งลูกค้าเมื่อกี้ไปส่งมา3 ชุด 4ชุด
อ๋อเมื่อกี้ไปส่งกี่อัน
4 ชุด
สี่อัน
นี่ก็เหลือมีค้านี่ไงก็คือส่งมาใหม่เหมือนกันไง
อ่า อ่า
รับส่งอะไรเงี้ยไงแล้วก็ส่งวินเก่ามาทำ
อ๋อพอเอาวินเก่ามา
ครับผม
แล้วก็อันนี้มา
ครับ ก็
ถ้าแบบไม่มีอะไรมาเลยล่ะขายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
มันเป็นอยู่ที่วินนะถ้านั้น2,000มาลงละเก้าอ่ะ เอาไปเอา2,000 ละเก้า 2,000
นะ 9 2,000
ละแปดพันพันไหน1,800 1,800
นะ8,800อ๋อประมาณนี้นะครับแบบไม่มีอะไรมาเลยครับเดี๋
ก็พามาดูครับล้อ
ยวพี่สันจะมาสั่งล้อใหม่นะครับวิ่งตามพี่เอไม่ทันแล้วโอ้เจ็บใจเหลือเกินนะครับ เอ้ยฝนตกว่ะ คราวนี้พี่สันจะเอาวง26นะครับ
นี่ผมก็ โอ้โหไปส่งไปแล้ว เมื่อวานเต็มเลยนะ
มี
บอกให้พี่สันมาไม่มาถ่ายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ พี่สันจะเอาวงนี้นะ
ครับผม
เอา26
ครับ26 12 ใบ
12 ใบ
เด็กหุ่นครึ่ง
หุ่นครึ่งใบ6เว้า
เว้า ตั้งเท่าไหร่
ตั้งเท่าพี่เออ่ะ13ป่ะ13
ไม่ยอมมาเลยเหรอพูดนะ
ฮะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ไม่ได้
ไม่ยอมมาเหรอ สองคนเนี่ยไปแข่งกันมาปุ๊บแล้วก็มาเจอไอ้ยักษ์เขียวผม
อืม อ่า อ่า
เอาที่หนึ่งมาเจอผม
ต่อให้เลย
ใช่เปล่า นี่เป็นเลขใหม่หมดครับ
เหล็กไม้หมดแล้วแต่เหล็กเก่า
อันนี้15 ใบเนาะใบ6อ่ะ
เฮ้ยปกติใส่14เนี่ย
15ผมไม่รู้ทำตามลูกค้า
เหรอ อ๋อโอ้โห
ถ้าหนักอย่ามาว่ากันนะ
โอ้ดูเหล็ก <laughs> ถ้าหนักก็อย่ามาว่านะครับเพราะว่ามัน
อย่ามาว่านะมันไม่ใช่แบบบอกผมบอกไงว่า
ไหนสุดลองยกดูหน่อย
นอนวะเนี่ย
มีกิโลปะ โอ้หนัก
ไม่ธรรมดานะครับมีบางคนสั่ง16 ใบนะ มี16 ใบล้อแบบเนี้ยผมบอกถ้าหนักอย่าว่าผมนะ
เหรอ
ผมบอกแล้วอ่ะ
<laughs> 14นี่ก็เหลือแล้วนะครับเผื่อ
ใช่แต่ว่ารอพี่ผมยกลอยนะ
คนอยากได้ แบบคุ้มค่าเหล็กไง
ก็จะเพิ่มเงินนะ
แต่ว่าเพิ่มเงินไปนิดหน่อย
เพิ่มเงินนะ
อ่า
ก็คือว่าไม่ได้ราคาเก่าอ่ะ
เราไม่ใช่ราคาเรา
อันนี้เป็นเลขใหม่หมดนะไม่มีเอาเก่ามาบิ้วไม่มี
อืม
นี่ก็จะเป็น30ที่ผมบอกไงรอลูกค้ามาเนี่ย
อ่า
นะผมไม่เบี้ยวผมว่าเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นของพี่เอ
ที่ว่าพี่เอที่เขาโอนตังมาแล้วเนี่ย
เนี่ยของโอนนี่ของเอเนี่ยไอ้สีบานเย็นเนี่ยของพี่เอไง
ของพี่เอสองคู่
ใช่โอนเงินมาแล้ว
แต่ว่าเขายังไม่มาเอา
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็30ใบ5
30 ใบ 5
สูงกว่านะสูงกว่านะเดี๋ยววัดเลย
อันไหนสูงกว่า
30ใบ5สูงกว่าดิ ดูด้วยเนี่ย ดูดิสูงเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย
สูงกว่า30ใบ5สูงกว่า
นิ้วหนึ่ง
เนี่ย
สูงกว่าอันนี้มันวง28
ครับผม28ใบ6
ใบ 6อันนี้14 ใบ
ครับอันนี้30ใบ5
30 ใบ 5 16 ใบ
15
15 ใบ
ใช่15 ใบ
อย่างอันนี้น่าใส่16เพราะว่ามันกว้าง
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เชื่อผม
มันขยันซอยไง
จริงจัด จริงจัดจริงจัด นี่ก็ ล่างบนเหมือนเดิม
ไม่ต้องใส่แว่นเลยเหรอ
นี่ไง
อันนี้
30กับ20 27ไหมอาร์ต
อันนี้20เท่าไหร่เนี่ย
27
27
ใช่
ของบริษัทนะ26นะ
เนี่ยนี่นะ
เตี้ยกว่านี่นิ้วหนึ่ง
อ๋อ เนี่ยดูดิ
อันนี้ 30
มันจะต่างกันอย่างเงี้ย ครับผม
อ๋อ
ดูดิปุ๊บเราใส่ใบปุ๊บมันจะหนีกันไม่เท่าไหร่
แล้วเอาแบบใบจอบได้ปะ
ฮะ
ใบจอบอย่างล้อจิ้งเหลนน่ะ
ต้องมีแบบอ่ะ มันต้องมีแบบพี่สันใครมีแบบทำได้หมด
เคยเห็นล้อจิ้งเหลนปะ
แต่ว่าไม่จบเนี่ยแบบนี้
เอออย่างกันนี้อ่ะเอ
มองไม่ได้มอง อ๋อมองได้มองไปอย่างเงี้ย
อแต่ว่าจะเอาสักกว้างสักประมาณเนี่ยเหมือนใบจอบเหมือนล้อจิ้งเหลนน่ะ
รู้อยู่ว่าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บ
จะเป็นล้อเดียว
อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยรู้อยู่ได้อย่างนั้นทำได้อยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน
นี่ไงจะใส่นี่ไงใบจอบพี่สัน
ยังหนักแล้วไปสันก็จะไปเอาใบจอบนะครับ
นี่ไง นี่ไงใส่ใบจอบแบบนี้แล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจะเอาแค่วง27ใบจอบ
อ๋อแล้วก็เอาใบจอบใส่ เฮ้ยอันนี้วงอะไรอ่ะ
เอาสักวง29
นี่วงอะไรพี่สัน
อันนี้มันติดมังโคนเนี่ย
แล้วก็ใบแล้วก็เอาใบจอบอย่างนี้ใช่ไหมจุ๊บ
เออ
จุ๊บจุ๊บใช่ไหม
เอ
แล้วก็ทำขาอย่างเงี้ยวับ
อทำขาตรงมาเนี่ย
ใช่ อย่างงี้ก็ได้ครับใส่รถเนี่ยรถคูโบต้าแล้วได้อยู่
ได้ป่ะ <laughs> ถ้าเกิดมันยังหนักอยู่แล้วจะเอาใบจอบนะครับ
อันนี้นะ อันนี้เขาก็ใส่คูโบต้าอะเราทำรถฉีดยาข้าว แล้วก็มาดูเฝือ
ไหนเฝือ
ออนนี่เท่าไหร่เมตรเท่าไหร่
นี่ล่ะ
เมตร80ลูกหน้า8เดี๋ยวไปที่หลังอันนี้ก่อนไหม
อันนี้ก่อน
อ๋อนี่ก็เป็น เมตร80ลูกหน้า8
อันนี้ลูกเข้ามาเองเหรอ
ลูกอะไรอย่างเงี้ยต้องถามช่างครับราคา
อ๋อ
ลูกเรามาทำ
ขาลูกเข้ามาเขาทำเลยก็เท่าไหร่นะ5,000
5,000
5,000พร้อมใช้มีถาดมีเก้าอี้นั่ง
เอาไปใช้ได้เลย
ครับ ถ้าแบบไม่มีลูกมาก็6 เอ้ย
8,000
8,000 กว่า
แล้วแต่สั้นยาว
8,000 กว่าครับ มีกล่องด้วยเนี่ยสุทน
นะ
เห็นกล่องรูปเทือกอยู่อ่ะ
นี่ไงนี่ครับกล่องรถเครื่องก็คือว่าขึ้นโครงก่อนครับ นี่ไงจะเป็น8 ตอก นี่ไง
นี่เหรอ
ครับ นี่เป็นกล่องรูปเทือกครับที่โพสต์อยู่ครับเนี่ย
ไหนไหนลองยกมาดูหน่อยไหมแล้วยกก็ดีแล้วเราหัก
นี่ไง นี่เป็นในโครงสร้างไงแล้วเอาออฟเหล็ก เสริมแปะ นี่ไง
โอ้เบาดีอ่ะ
ก็บอกว่าใช้เหล็กไอ้นี่ไงเหล็กกล่องไง นั้นเราก็
อันนี้ก็เป็นเหล็กกล่องใช่ปะ
ใช่เหล็กกล่องก็คือว่าเวลานั้นเราก็ใช้เหล็กไอ้บางๆนะใช่ไหมล่ะมาเอาพื้นหนาหน่อยแล้วก็ข้างบนบางใช่ไหมมันไม่สีกับอันนั้นใช่ไหมล่ะ
อ่า อืมอืม
งั้นเอาไล่เบาหน่อย
อันนี้ 8 ศอก
เวลานั้นอ่ะ
กว้าง
ก็8 ศอก
หน้ากว้างหน้า10ป่ะ
หน้า10สิ
หน้า10 จาก8 ศอก
สูง8
ครับ
50สูง 8
สูง 8สูงหน้า8 นิ้ว
10 นิ้ว
กว้างหน้ากว้าง10 นิ้ว
10 นิ้ว
ยาว8 ศอก
4 เมตร
ครับ4 เมตรกับ8 ศอก
ราคา
ประมาณเท่าไหร่ราคา
ตัวนี้ที่ทำขายอยู่ 3,800
3,800 8 ศอกหน้า10
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าคนจะสั่ง10 ศอกก็ได้
ได้
โอ้
เพราะว่าสั่งปุ๊บราคาแล้วส่งมันส่งได้เลยที่สั่งมันต้องทำแยกร่างนะ
<laughs> มันค่าขนส่งอ่ะมันถอดออกไม่ได้อยู่แล้วพวกเหล็กกล่อง
ไม่ได้มันต้องทำระบบถอดอ่ะ
ไปถอดแล้วว่าเราไปใช้งานล่ะ
ใช่ถ้ามันเริ่มถอดเราก็ต้องเป็นน็อตจับ
ถอดมันจะ
ต้องมาเอาเองอ่ะ เนาะ
ใช่ใช่ต้องมาเอาเองอ่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ
คือว่าส่งขนส่งลำบากใช่ไหมเนาะ
ในโซนพิจิตรแล้วนี่มาได้อยู่แล้ว
รถไปจิตคอนหวันน่าจะได้อยู่อ่ะ
คอนหวันพิโลก
แพง
วิ่งมาเอาได้
แล้วเนี่ย มาทีหลัง
ขอดูก่อน อันนี้เมตร 80อะ
เมตร 80
ลูกหน้า
เมตร 3
4 หน้า 3อ่ะ
ใส่ที่แถวนั้น6 แถว6 แถวแถวละ10
อันนี้เมตร 80เป็น
60 ลูก
บูทนอก
บูทนอก พอดีลูกค้าต้องการบูทนอก
อ๋อสั่งได้อะบูทนอกบูทใน
มีเกลียวปรับระดับพี่สัน
ปรับถาด
ถาดแล้วนี่ปรับระดับลูกตายตัว
สั่งได้จะปรับลูกปรับถาด อันนี้เท่าไหร่พี่โบนะ จบ
8,000 ได้แบบนี้เลย
8,000พอดี
8,000 ครับ
8,000
ได้แบบนี้คอใหญ่
แต่คอใหญ่นะครับเนี่ยคอใหญ่
แต่ตัวนี้ยาวพิเศษเพราะว่าเขาสั่งพิเศษเขาจะไปใส่โครงไอ้นกไอ้ตัว
NT 16นกใหญ่ครับ
นกใหญ่
NT 16ใช้ได้เลย
ตัวนี้ไม่มีตะกี้ใต้ท้องเรือ
อ๋อ
ใช้ตัวนี้แทน
จะใช้อันนี้แทน
ล้อ
จาน
ล็อก
ครับ
มันจะไม่ แถ
ครับ
แต่เป็นอะไรโค้ง
โอเค ขอเบอร์สุทน
084 ครับ
อ่า
495 1203
โอเคตามนั้นครับวิดีโอชุดนี้
ครับ
จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ